เราต้องปลุกสติขึ้นมาถึงจะได้รับอิสรภาพสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุขจงตั้งมั่นอยู่บนทางสายกลางบนเส้นทางนี้ความทุกข์จะมาลายหายไปและเจ้าจะพบความจริงอันสูงสุดและเมื่อสติของเจ้าได้ตื่นแล้ว เจ้าก <owad> <an> ็จะรู้ว่าการเกิดและการตายการอยู่ร่วมกันและพัดพลากเป็นสิ่งเดียวกัน